ครับ สวัสดีครับ ผมตัวแทนของ Great Oriental Corporation นะครับ อี พี หก นะครับ Installation นะครับ จาก อี พี ห้า ที่แล้วนะครับ ที่ผมให้ทักทุกคนดูรูปนะครับ อาจจะมีคำถามและไม่ได้เข้าใจถึงวิธีการประกอบรุ่น Compact ที่เป็นรุ่น Popular ที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอ ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าวิธีการประกอบนะครับ และหน้าตาของ EEPROM อยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ผมจะทำการกดวิดีโอให้วิดีโอรันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองฟัง น้องเขาทำการ อธิบายนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็สมมุติว่าในกรณีที่ทางทุกคน ทุกท่านนะครับ ต้องการที่จะดูวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกต โอ เอ็น จี โอ ที คอร์ปอเรชั่น นะครับ ได้เลยนะครับ ดูวิดีโอนะครับ
ใส่เลย
อันนี้ใส่แล้วแต่ ลูกค้าต้องการจะหัน
อืม
จะหันหน้าจอไปไปทางไหน
อืม
แผงนี้เชื่อมกับตัวนี้นะ
อืม
อยู่นี้ถ้าลูกค้าอยากหันมาด้านนี้เราก็ใส่แผงมาฝั่งนี้
อ่า อ่า
ถ้าลูกค้าอยากหันหน้าไปไปฝั่งโน้น เราต้องหันแผงมาฝั่งนี้แผงนี้สลับได้
อ่า
นะครับนี่ผมจะหันมาฝั่งนี้
ครับ
โอเค แล้วก็ใส่สายดิน
อืม
พวกนี้มันจะมีเลขอยู่นะครับ เลขมันเขียนอยู่ว่า แปดสามศูนย์ แปดสอง
นี่มีหมายเลขอ่ะใส่เลยบ้าง
โอเค
อ่าเสียบเข้าไป
นี่นะครับแปดสามศูนย์แปดสองอยู่ตรงกลางเลย
อืม
เสียบเข้าไป ห้า แล้วก็แปดหก
อืม
นะครับใส่ที่แปดห้าแปดหกที่มันมีตัวเลขอยู่ สวม
ใส่เลย
เอาให้แผงวงจรนี้ตรงกับ ร่องนี้นะเดี๋ยวหัก
อืม
โอเค
อืม
ขันน็อต
ขัน ให้มันพออยู่
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ อ่า ลักษณะนี้ครับในกรณีผมทำการ ต่อลักษณะแบบ temporary นะครับ ก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับผม ต่อนะครับ โอเคนะครับ อี พี หก นะครับ การติดตั้งนะครับรุ่น Compact นะครับ ฉบับ เกรทรีวิว ให้ความรู้ขอบคุณครับ